ลองดูสิ สีน้ำตาลสายขาดในหรือเปล่าครับกลัวตรงนี้ ไม่ขาดในอ่ะสีขาว สีขาวอยู่ตัวนี้ นี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้ว อืม ตัดเลย สีเขียวเหลืองสายดิน สีขาว ขาวเจ็ดสิบสองโอห์ม ขาวน้ำเงิน ขาวแดง เก้าสิบห้าแสดงว่าอันนี้เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์สอง ห้าสิบแปดโอห์มแสดงว่าอันนี้เกียร์แรงสุดขาวดำ น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งหนึ่งสี่แสดงว่าใช้ได้ ข้างในไม่ขาดวงจร เสียบเลยครับเสียบ อ้าวใช้ได้แล้วครับ อย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้
ไปอยู่ที่ไหนเจ้าหลาว
อยู่ตรงไอ้ มอบูรพานี่เอง
อ๋อ ขายอะไร
หมูย่างเกาหลี กินป่ะแม่เดี๋ยวไปนั่งกินกัน
เอา
ฮะ
ไม่เอา
คุณแม่ก็
ขมว่ะ
หืม มีขมด้วยเหรอ
ปลาปลา ไม่ได้เอาไอ้นี่มันออก
อ้าวไม่ไม่เอาไส้พุงมันออกเลย
มัน มันผ่า แล้วก็ไปต้มเลยแต่มันขมกินคนเดียวไม่เป็นไรนะ กินไม่กินด้วยป่ะ
ไม่เอาครับ ทดสอบครั้งสุดท้าย จบเสร็จสิ้นสรุปว่าสายขัดใน เสร็จเรียบร้อย